สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาพูดถึงรองพื้นถูกและดีตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นรองพื้นที่ให้ความบางเบานะ แต่ว่าให้การปกปิดนะคะ รวมถึงดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย L'Oreal True Match นะคะ Liquid Foundation นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้แอมก็ใช้อยู่บนหน้าของแอมนะอ่ะซึ่งเพื่อนๆยังจำได้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ L'Oreal True Match นะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเก่านะคะ ซึ่งเป็นรองพื้นที่แอมเคยนำมาพูดว่าแอมแบบรู้สึกว่าถูกและดี แล้วก็ปลาบปลื้มนะคะ เพราะว่าเขาจะให้การปกปิดที่ดีนะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะ รวมถึงราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะ แล้วพอมีตัวใหม่ออกมาแอมเลยรู้สึกว่าอยากนำมาเปรียบเทียบนะ เพราะว่าเท่าที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเกลี่ยง่ายกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะ คือเขาจะ smooth แบบเกลี่ยไปกับผิวเลยนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวแอมนะคะ จะนำสองตัวนี้นะคะ ไป swatch ที่แขนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะได้เห็นภาพชัดๆเนาะ ไปดูกันเลยจ้า แอมจะขอลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ นั่นก็คือ L'Oreal True Match ตัวเก่านะคะ เบอร์ที่แอมใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ จี สาม นะ นี่เลยนะคะ ลักษณะเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ต่อมานะคะ แอมจะลงเป็น L'Oreal True Match นะคะ ตัวใหม่นะ อันนี้เป็นเบอร์ จี สาม เช่นกันนะคะ ก็จะลงตรงนี้นะ เห็นไหม คือเนื้อเขาแบบจะบางเบานะ แล้วก็เกลี่ยง่ายกว่านะคะ นี่เลย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งโทน G นะคะ เขาจะเป็นโทนที่เหมาะกับคนผิวเหลืองนะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ใช่ผิวเหลืองนะคะ ก็ใช้โทน N ได้นะคะ นั่นก็คือโทนนูดนั่นเองนะ และอันนี้ตัวเก่านะคะ เห็นไหมว่าตัวเก่าเขาค่อนข้างจะหนืดกว่านะ แล้วก็เกลี่ยไม่ง่ายเท่าตัวใหม่นะคะ รวมถึงเนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนาไปนิดนึงนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความบางเบาแล้วก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมโอเคค่ะ หลังจากที่แอมนะคะได้สวอปไปที่แขนให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ L'Oreal True Match ตัวเก่านะคะกับ L'Oreal True Match ตัวใหม่นะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ พอมีตัวใหม่เนี่ยเขาต้องมีการปรับปรุงสูตรที่ดีขึ้นนะคะแอมก็เลยอยากนำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแบบแอบมี shimmer เล็กๆเล็กๆละเอียดมากๆนะคะอยู่ในตัวรองพื้นนะ เวลาทาออกมาเนี่ยอาจจะดูเป็น matte นะ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยคือเขาจะให้ผิวที่สวยเลยอะคือเป็น flawless look นะคะ ให้การปกปิดที่ดีเลยนะ เราสามารถ build cover ได้นะคะ ว่าเราจะแบบเอาหนาแค่ไหนนะ แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาทาออกมามันก็ดูเป็นธรรมชาติอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวแอมนะคะจะให้เพื่อนๆไปชมกันนะคะ ว่าตอนทาครึ่งหน้ากับตอนไม่ได้ทาเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ก่อนที่แอมจะลงรองพื้นนะคะ แอมจะลงเป็นตัวนี้ก่อนนะ ก็คือเบลอครีมนะคะของ L'Oreal True Match นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆซิลิโคนที่ช่วยอำพรางรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนนะ เวลาที่เกลี่ยรองพื้นเนี่ยก็จะทำให้เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ จะเป็นแบบ primer นั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยให้ รองพื้นของเราเนี่ยอยู่ติดทนนานนะเนื้อของตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อแบบอารมณ์แบบกำมะหยี่นะ smooth ไปกับผิวนะโอเคค่ะมาถึงการลงรองพื้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ย L'Oreal นะคะเขาจะมี N กับ G นะเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะโทนสี N กับโทนสี G มันต่างกันยังไงนะคะ N เนี่ยคือจะเป็นนูดนั่นเองนะคะคือจะเป็นโทนสีกลางๆที่ไม่แดงแล้วก็ไม่เหลืองนะคะแต่ว่า G เนี่ยจะเป็นโทนที่เหมาะสำหรับคนผิวเหลืองนั่นเองนะคะเดี๋ยวแอมจะเทียบให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยแอมมีเบอร์ เอ็น สาม นะคะกับ จี สาม นะทาให้ดูบริเวณกรามนิดนึงนะคะเพื่อให้เห็นความแตกต่างเนาะอันนี้นะคะจะเป็น G นะคะ ทาไปบริเวณส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น N นะ จะเป็นโทนแบบกลางๆนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะออกเหลืองกว่านะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแบบเป็นโทนสีกลางๆกว่านะจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าโทนสีแตกต่างกันแต่ว่าเบอร์เนี่ยเบอร์เดียวกันนะคะก็คือเบอร์สามนั่นเองนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอมจะขอเลือกใช้นะคะเป็น G นะเพราะว่าผิวแอมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผิวแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมอยากให้ผิวแอมเนี่ยออกมาดูเหลืองแอมจะลงไปนะคะให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ จริงๆแล้วนะคะรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีออกมาถึงหกเฉดสีด้วยกันนะคะตั้งแต่ผิวขาวผิวน้ำผึ้งผิวเหลืองนะคะไปจนถึงผิวแบบคล้ำเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะคือจะเกลี่ยง่ายกว่าตัวเดิมนะแล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางเบานะคะรวมถึงเขายังมี เอส พี เอฟ สิบหก นะคะ พี เอ บวกบวกนะดูดิมันคือแบบมันจะดูไม่วอกนะคะแล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาตินะตอนแรกนะคะจะมีพวกรอยแดงรอยสิวนะก็สามารถปกปิดได้อยู่พอสมควรเลยนะคะคืออันนี้ยังมีความเป็นธรรมชาตินะแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ทานะคะก็คือความแตกต่างนะแล้วเดี๋ยวแอมนะคะจะขออนุญาตทาอีกข้างหนึ่งนะ ดูดิคือแบบเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากๆเลยอะแล้วก็เนียนไปกับผิวนะ คือปกติแล้วจริงๆอะแอมชอบรองพื้นของ L'Oreal รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้นะคือ ทรูแมท เหมือนกันแต่ว่าเขาเกลี่ยไม่ง่ายขนาดนี้นะคะลงหน้าแล้วก็อย่าลืมลงคอนะจ๊ะ จริงแล้วนะคะเราสามารถใช้เป็นพวกฟองน้ำหรือว่าแปรงก็ได้นะในการเกลี่ยรองพื้นนะคะแต่ว่าแอมมาชอบใช้มือนะแต่ว่าแอมคิดว่าถ้าใช้แปรงหรือแบบฟองน้ำน่าจะแบบโอ้โหออกมาแบบเป๊ะมากเลยอะนี่ขนาดใช้มือแบบเกลี่ยๆธรรมดานะหน้าออกมาแบบคือดีอะหลังจากนั้นนะคะก็จะมาทาคอนซีลเลอร์นะปกปิดใต้ดวงตานิดนึงจ้ะ ส่วนแป้งนะคะวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของ L'Oreal True Match เช่นกันนะรุ่นนี้นะคะแอมมี เอ็น สี่ นะแอมจะเลือกใช้เป็นเบอร์ เอ็น สี่ นะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะแอมก็จะเอาพับที่เขาให้มานะคะแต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 ะไปนะแต่จริงๆเราสามารถใช้แปรงก็ได้เช่นกันนะคะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะถนัดแบบไหนนะเนื้อแป้งจะค่อนข้างบางเบานะแป้งตัวนี้นะคะจะมีสารกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบหก พี เอ บวกบวกนะคะ มาถึงคิ้วนะคะจะเลือกใช้เป็นของ L'Oreal นะคะตัวนี้เป็น Brow Artist นะก็จะทาไปนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบใช้สีอ่อนนะคะปัดไปตามรูปคิ้วนะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะของ L'Oreal เช่นกันนะคะ แอมจะใช้ดินสอตัวนี้นะคะเขียนไปนะบริเวณขอบตาล่างนิดนึง เราก็จะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะแตะไปนะบริเวณหางตานิดนึงนะคะ มาสคาร่าที่แอมจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ L'Oreal นะคะมิดแบงงะนะตัวนี้นะ แล้วก็จะมาขอ contour หน้านิดนึงนะคะด้วย bronzer สีน้ำตาลเนาะ มาถึง blush นะคะแอมจะเลือกใช้เป็นของ L'Oreal เช่นกันนะคะตัวนี้นะเป็นสี Rose Cheek นะคะเบอร์สองนะ แล้วก็ทาปากนะจ๊ะ แต่งหน้าออกมานะคะก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะคะก็เป็นลุคแบบชิลๆสบายๆเนาะและจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่แอมนำ L'Oreal True Match ตัวใหม่มารีวิวเนี่ยเนื่องจากตัวเก่าเนี่ยแอมเคยรีวิวไปแล้วและแอมตอนนั้นเนี่ยแอมรู้สึกว่าแอมปลาบปลื้มตัวเก่านะคะเนื่องจากเป็นรองพื้นที่ถูกและดีเลยนะคะราคาเนี่ยตัวเก่าเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทนะคือใช้นานมากแล้วแต่แบบยังรู้สึกว่ามันดีแต่พอมาลองตัวใหม่นะคะเลยรู้สึกว่าเขาพัฒนาได้ดีกว่าเดิมมากนะเนื่องจาก เนื้อรองพื้นเนี่ยเกลี่ยง่ายกว่าเดิมนะคะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะแม้กระทั่งเราแบบ build cover นะให้หนาขึ้นนะแต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองนะแอมก็เลยรู้สึกว่าแอมอยากนำมาพูดถึงนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะลองเข้าไปดูได้นะในเคาน์เตอร์ของ L'Oreal นะคะแอมชอบอ่ะคือตอนนี้แอมมีรองพื้นอยู่หลายตัวแล้วก็มี high end อยู่หลายตัวแต่ว่า แอมรู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้เขาทำเนื้อออกมาได้คล้ายๆ high end มากที่แบบเนื้อจะเหลวๆแล้วก็เกลี่ยง่ายเน้นธรรมชาตินะคะแอมก็เลยรู้สึกว่าอยากนำมาพูดถึงนะก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหารองพื้นถูกและดีอยู่นะคะอ่าตอนนี้นะคะมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะหรือว่าติดตามแอมใน Instagram ก็ได้นะคะชื่อว่า makeup underscore Amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สอบถามกันมาได้เลยจ้าคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย